สวัสดีครับ วันนี้พามาดูฝรั่งที่เสียบยอดไว้เมื่อวันที่ 2 ตุลานะครับ วันนี้วันที่ 21 ละ ก็ผ่านมา 19 วัน จริงถ้าจะให้ดีก็ เจาะก็ได้ครับ เจาะให้ ต้นฝรั่งภายในถุงมันปรับสภาพกับอากาศภายนอก เจาะทิ้งไว้ประมาณสัก3 วัน ที่เขาแนะนำกันส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าทำได้ก็ดีครับ แต่ผมไม่ค่อยได้เจาะเท่าไหร่ โอเคครับ ผมยังไม่ได้ดูเลย แต่ว่าเห็นจากภายนอก มันก็ดูเขียวๆดีนะครับ มดมาแล้ว น่าจะติดหมดนะครับ ถุงนี้ เพราะว่ายังเขียวมาเลย แต่ต้องลองเอามาปรับสภาพภายนอกอีกครั้งหนึ่งนะ ถ่ายมือเดียวครับ ก็ยังเขียวอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ